สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ กับคุณครู CHANTAPORN S วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอักษรนำค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้คุณครูมีภาพปริศนา มาให้นักเรียนทายเล่นๆกันค่ะ พร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยค่ะ ภาพปริศนานี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ตอบได้ไหมคะ ภาพนั้นก็คือ หนอนนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ภาพต่อไปเลยนะคะ ภาพต่อไปกันเลย ภาพนี้ค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย ทราบไหมคะ คำตอบก็คือ หมูนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ภาพต่อไปกันเลยนะคะ ภาพปริศนาต่อไปนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ให้เวลาคิด ห้า วินาทีค่ะ หมดเวลา ภาพนั้นคือภาพ หมอนนะคะ เก่งมากเลย ภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพปริศนาต่อไปนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ติ๊กต๊อก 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 ตอบกันได้ไหมคะ ภาพนี้ หมดเวลา ภาพนี้เป็นภาพ แหวนนั่นเอง เก่งมากค่ะ อ่า และภาพที่ห้า ภาพสุดท้าย ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ติ๊กต๊อก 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 หมดเวลา ภาพนี้คือภาพ หวีนั่นเองนะคะ อ่า ก็จบไปแล้วนะคะกับภาพปริศนาที่ คุณครูนำมาให้นักเรียนลองทายกันดู ภาพเหล่านี้นะคะ จะสังเกตได้ว่า มี การใช้อักษรนำทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งหมู ทั้งหนอน ทั้งแหวน ทั้งหวีนะคะ เป็นคำอักษรนำนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเราไปเรียนรู้ว่า อักษรนำคืออะไร อักษรนำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันค่ะ ผสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกเนี่ยจะออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ พยัญชนะตัวหลังออกเสียงตามสระที่ประสมและออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรกค่ะ อ่า โดยอักษรนำนะคะ เราจะแบ่งเป็นสี่ประเภท หนึ่ง คำที่มีอักษรสูงนำ สอง คำที่มีอักษรกลางนำ สาม คำที่มีหอนำ และสี่ คำที่มีอนำนั่นเองค่ะ แต่ละประเภทเป็นยังไง ลองไปดูกันนะคะ คำที่มีอักษรสูงนำ อ่า พยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบนะคะ ซึ่งคุณครูเคยให้เทคนิคการจำไปว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ อันนี้ถ้านักเรียนเจอพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูง และมีพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ก็คืองูใหญ่นอนณวัดโมลีโลก อักษรตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เราจะออกเสียงนะคะ คำหลังเนี่ยจะมีหอนำ อ่ะ อย่างเช่น นักเรียนลองดูคำต่อไปนี้นะคะ ขณะ นะคะ คำที่สอง ขนบ ขนม ขนาด ฉลาด เฉลียว ฉลอง เฉลิม เถลิง ถนัด ถนน ถวาย สรุป สนิม สนาม สนุก เห็นไหมคะ ว่าคำเหล่านี้มีอักษรสูงนำนะคะ และก็ตามไปด้วยสระที่ตามหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ดังนั้นจะออกเสียงนะคะ คำหน้าจะออกเสียงอะกึ่งเสียง และข้างหลังจะออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะ อ่า นักเรียนลองมาดูข้อสังเกตคำต่อไปนี้นะคะ ผลิต นักเรียนจะเห็นคำอ่านใช่ไหมคะ คำอ่านคุณครูจะเขียนว่าผลิต สังเกตไหมลูก หอลออิดอลิด ผลิต ฝรั่ง ฝรั่ง เห็นไหมลูก ฝอฝา ฝออะฝะ หอรออะงอหลังไม่เอกรัง ฝรั่ง สยามนะคะ คำอ่านคือสยาม มีหอยออามอหยาม และตังหงิด ตออะตะ หองออิดอหงิด จะสังเกตได้ว่าคำที่คุณครู เอ่อ เอามาเป็นตัวอย่างเนี่ย เป็นคำที่มีอักษรสูงนำนะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่สอง คำที่มีอักษรกลางนำนะคะ โดยพยัญชนะตัวแรกเนี่ยจะเป็นอักษรกลางนะคะ ส่วนพยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรตัวแรกเป็นอักษรกลางก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ ส่วนพยัญชนะตัวหลังเมื่อสักครู่นี้คุณครูบอกไปแล้วเนาะ อ่า งูใหญ่นอนณวัดโมลีโลก อ่านักเรียนลองไปสังเกตคำต่อไปนี้นะคะ เป็นคำที่มีอักษรกลางนำ อ่าขึ้นต้นด้วยกอไก่เห็นไหมคะ เป็นอักษรกลางใช่ไหม กะหนก นะคะ จะมูก จรัส จรวด ตะหนุ ตะวาด ตะลาด ตะลก ตะลอด ตะวัด ปะหลัด ปะรอด อร่อย อาราม อเนก และองุ่น จริงๆมีมากกว่าคำเหล่านี้นะคะ แต่นี่คุณครูยกตัวอย่างให้ดู สังเกตว่าคำเหล่านี้จะมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง นะคะ ดังนั้น พยัญชนะตัวหลังที่ตามมาเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ก็จะออกเสียงเหมือนมีหอนำด้วยนะคะนักเรียนลองสังเกต ข้อสังเกตพยัญชนะตัวแรกถ้าเป็นอักษรสูงนะคะ แล้วพยัญชนะตัวหลังเนี่ยเป็นอักษรกลาง หรือเป็นอักษรต่ำคู่ นะคะ เวลาอ่านออกเสียงคำเนี่ยให้เราอ่านเรียงพยัญชนะ อขอโทษค่ะ ให้เราอ่านเรียงพยางค์ โดยไม่ต้องออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะ อ่ะยังไงเอ่ยลองไปสังเกต ตัวอย่างที่คุณครูเตรียมมาให้ อ่าถ้าพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง และพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรกลางหรือเป็นอักษรต่ำคู่ ที่ไม่ใช่งูใหญ่นอน วัดโมลีโลกนะคะ เราจะอ่านออกเสียงเรียงพยางค์โดยไม่มี การออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะอ่าอย่างเช่นผัดไทย สังเกตว่าผัดไทยเนี่ยผอผึ้งเป็นอักษรสูง ตามด้วย อักษรต่ำคู่ใช่ไหมคะทอทหารเป็นอักษรต่ำคู่ จะออกเสียงไปเลยเรียงพยางค์ไปเลยก็คือผัดไทย เผชิญนะคะ แสดง เห็นไหมเอ่ยจะไม่มีไม่มีการออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะสบู่สภาพอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่สามคำที่มีหอนำจะสังเกตว่าพยัญชนะตัวแรกจะขึ้นต้นด้วยหอหีบ และพยัญชนะตัวหลังนะคะจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อ่า ตัวอย่างเลยนะคะ เช่นคำว่าหงาย งอก เหงา แหงน ใหญ่ ย่า หญิง หนาม หนู หนัก หมอ หมาย หยอก หยุด หรูหรา หรือ ไหล หลาน หลับ หวาน จริงๆมันมีมากกว่านี้อีกเยอะแยะเลยนะคะ นักเรียนลองไปศึกษา ลองไปหานะคะ คำที่มีหอนำ ลองสังเกตรอบๆตัวแล้วลองดูว่ามีคำไหนบ้างที่เป็นหอนำนะคะ อ่า และสุดท้ายค่ะ ประเภทที่สี่ คำที่มีอนำ อันนี้จำง่ายๆเลยนะคะลูก มีแค่สี่คำเท่านั้นที่มีอนำ ยา ยู ยาง อยาก นะคะ เหล่านี้สี่คำเองจำง่ายๆ เป็นคำที่มีอนำนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมท้าทายค่ะลูก คุณครูให้นักเรียนนะคะ นำกระดาษสมุดหรือใครที่มีสมุดเหลือใช้นะคะ นำมาเขียนนะคะ กิจกรรมท้าทายของคุณครูมีอยู่สองข้อ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนเขียนคำที่มีอักษรนำพร้อมคำอ่านนะคะ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้เห็นคำที่มีอักษรนำไปเยอะแยะเลย ให้นักเรียนเขียนคำนะคะ และคำอ่าน ทั้งหมด สิบ คำลงในกระดาษสมุดนะคะ และข้อที่สอง ให้นักเรียนใช้คำที่มีออ่างนำนะคะ สี่คำเอง ยา อยู่ ยัง อยาก ให้นักเรียนนำคำที่มีอนำเนี่ย อย่างน้อยๆหนึ่งคำ เอามาเขียนข้อความบอกความคิดหรือความรู้สึกของตัวเองนะคะ ที่จะมอบให้กับบุคคลอันเป็นที่รักของเรา อาจจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายาย เพื่อนพี่น้องของเรา หนูอยากจะบอกอะไรนะคะ อยากบอกความคิดหรืออยากบอกความรู้สึก ให้นักเรียนเขียนมานะคะ โดยใช้คำที่มีออ่างนำเนี่ย ใส่ลงไปในข้อความนั้นด้วย อย่างน้อยๆหนึ่งคำ อ่ะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น คุณครูอยากบอกแม่นะคะ คุณครูก็เขียนมาเลยว่า หนูอยาก อ่า นักเรียนได้คำว่าอยากแล้วใช่ไหมคะ อย อากอยาก หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่นะคะ นี่ใกล้จะถึงวันแม่แล้ว อยู่กับหนูไปอย่างนี้นานๆนะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ และ เอ่อ อย่างเช่นตัวอย่างที่สอง ผมอยากให้พ่ออยู่กับผมนานๆ อย่าดื่มสุราเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เขียนกิจกรรมท้าทายลงไปในกระดาษสมุด พร้อมกับเขียนชื่อชั้นและเลขที่ให้คุณครูถ่ายภาพส่งมาทางไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอคุณครูใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ